ราคาผักวันนี้ เช็คราคาผัก สำรวจราคาผัก อัปเดตราคาผักวันนี้วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคานี้เป็นราคาตลาดสี่มุมเมืองนะครับ กวางตุ้งใบ วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ ยี่สิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีแต่งผล วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีไม่แต่งผล วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำม่วง วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ สี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวแต่งผล วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียว วันนี้ สิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนา วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทย วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขึ้นช่าย วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ สี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุยช่าย วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กุ้ยช่ายขาว วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายเขียว วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้ ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้ สี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวนหอม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยง วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียว วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียว ราคาจากตลาดไท วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดง ราคาจากตลาดไท วันนี้ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียว วันนี้ สี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดง วันนี้ สี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาว วันนี้ สี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวก วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียว วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลือง วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดง วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อน วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพู วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวาน วันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้า วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม บวบงู วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม บวบหอม วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียว วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ชะอม วันนี้ ยี่สิบสอง บาทต่อกรัม ดอกแค วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อน วันนี้ แปด บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่ วันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นก วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะระจีน วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ว วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วง วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาว วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลาย วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิง วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสะดิ้ง วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่า วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดง วันนี้ สี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินี วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดา วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อ วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลือง วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบ วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์ วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลางวันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อนวันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม แตงร้านวันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนวันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนวันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดใหญ่วันนี้ สองร้อยแปดสิบ บาทต่อมัด ผักสลิดวันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้านวันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอกวันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียววันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าวันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยจุกวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แครอทไทยวันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทยวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็กวันนี้ สองบาทหกสิบ สตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์กลางวันนี้ สามบาทสามสิบ สตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้ สี่บาทห้าสิบ สตางค์ต่อลูก เห็ดกระด้างวันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาววันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าวันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวงวันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสดวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูวันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้งวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทองวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็กวันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ